สวัสดีครับ FC ครับผม พามาดูคันนี้ครับ เป็น U8 นะครับเอ้ยไม่ใช่ U5 U5 3000 นะครับ ลูกค้าตามมาจากที่ผม รีวิวนะครับนะลูกค้าตามมาเลยนี่งานปั้นนะครับ ขึ้นใหม่หมดเลยนะครับ custom ขึ้นใหม่เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ายากสุดๆนะครับ อันนี้ขายึดสแตนเลสนะครับ ออกแบบเขียนแบบใหม่นะครับ เขียนแบบใหม่ออกแบบใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยสวยๆครับ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับนะ นี่ครับหลบแต่ให้ด้วยนะครับ นี่เราทำงานตัวเลขกันนะครับ ผมบอกเลย โมประจำนะครับ นี่ทีเด็ดเลย นี่ นี่ครับ ใส่หม่องเก่านะครับ เนี่ยใส่ที่เดิมนะนี่เดิมๆเนี่ยคันนี้บอกเดิมๆเดิมๆนะ เนี่ยครับ ดูภาพรวมเลย ผมป้ายยาไว้แล้ว ถังพักน้ำนะครับ พี่บอกว่าเดี๋ยวมาทำพร้อมออยนะ เดี๋ยวไปถามพี่ดีกว่า ลูกค้าเก่าผมขอบคุณมากนี่
ครับ
มาทำกับผมกี่คันละ
อ๋อสามคันแล้วพี่ส่งมาเรื่อยๆใช่พี่
บอกลูกค้าหน่อย 3 คันละ ตั้งแต่ร้านเก่า
ตั้งแต่นั้นกลับมานี้ตาม
ขอบคุณมาก
ไม่พักของดีไม่ต้องการันตีพี่
นี่ <laughs> เดี๋ยวลดราคาให้
ทำไงให้อินเตอร์เหมือนชาวบ้านแล้วดูแพงแค่
โอเคพี่
<laughs> นั้นเอง
เป็นไงพี่ถูกใจไหมเอาจริง
ก็ผมว่ามันดูแพงนะพี่
พี่เขาอยากได้ทรงนี้เลย
ใช่
นะพี่นะมาปุ๊บบอกอยากได้ทรงนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ก็จัดให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอประกอบนะครับผมยังไงขอบคุณมากครับพี่ครับใครอยากได้สเปคนี้สเต็ปนี้ก็ต่างจังหวัดเหมือนเดิมคือเก่านะครับ
ครับ
ก็สั่งได้นะครับ ก็ไปติดตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ เรามีตำแหน่งทุกอย่างให้เราทำงานเป็นตัวเลขนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้แน่นอนนะครับ แต่ต้องรอของช้าหน่อยช่วงนี้ก็ประมาณคิววันเดือนกว่านะครับ ขอบคุณมากครับ FC ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับคันนี้ครับ สุดยอด ได้คันนี้น่าจะ ได้ยอดแบบ